สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ โอ้ยตะเกียบ อัน บ่ได้ใส่เสื้อคอกระเช้าด้วยค่ะมื้อนี้เสื้อบักกะแลงแต่เราก็ขายเหมือนเดิมนะคะ มีขายเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็คือซาซิมิค่ะ อันนี้ก็คือ เอียง เอียงนี่ สาลายบ่ อันนี้เป็น ปูอัดค่ะ ใส่มือเลย บ่ใส่ตะเกียบก็แซ่บคือกันมือก็แซ่บคือกันล่ะได้เหมือน เอา บ่ให้เลยสบะนี่นึกว่ามันบ่ให้เลย ซื้อมาค่ะ ร้านอาหารญี่ปุ่นแซ่บคือกัน ตัว กระเทียม เว้ามั่วครับ ขิงดองค่ะ หัวไชเท้า แตงกวาดอง ก็นึกว่ามันสิแซ่บเนาะแตงกวาดองนี่เนาะ มาเป็น ส้มๆ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย แซ่บ ไม่ต้องใส่ดอกตะเกียบ กินอยู่เฮือนเท่าดอกค่ะ กินอยู่บ้านกินยังไงก็ได้ เป๊ะปะ ถ่ายคลิปวันที่28นะคะ ตอนนี้ฝนตก เพิ่งหยุด กรกฎาคม วันหยุด ตอนแรกก็เลยฟ้าวกิน เพราะว่ามีอันร่วมจัด ไปจุดเทียนไหมคะ ร่วมพิธี หืน ปูอัด นี่ ชิ้นหนึ่งนี่25 บาท แซ่บ แพงอยู่ ยอมรับ หัวไชเท้าแซ่บๆ ซื้อมาแต่แมคโครค่ะ หัวไชเท้าดอง กระเทียมโทนดองกินแซ่บแบบนัวๆ ใส่วาซาบิหลายโพด ตายบ่บัดเนี่ย ใส่เลย เปลี่ยน ใส่หลายโพด แซ่บ นี่ก็หัวไชเท้าดอง เข้ากันดีดีค่ะ เขาแถมมา ใส่เพื่องาม <laughs> ถาดนี้ครึ่งกิโลนะคะเนี่ย เห็นปะ แบบ งามเนาะ แหล่มาดีๆ เกือบ800ครึ่งกิโลค่ะ แต่มันแซ่บ มันเลิศ กินแบบง่ายๆนี่แหละ เราจิว่าบ่ให้เกียรติใส่ตะเกียบเนี่ย หิวข้าว ตั้งใจขับรถ40 กิโลไปล้างรถ สะอาดสะอาดค่ะ อีก2 กิโลจะถึงบ้านพัก ฝนตกแห้งศูนย์ว่าสั่น คันแขวเนาะ มันโคตรเดือดแท้ แดดจนร้อนจนอ้าว กลับมาว่าฝนตก น้ำตาแตก มันแซ่บเด้เนี่ย ถ้าซื้อในร้านมันแท้ๆนะ ไห้ ทั้งกินทั้งไห้ โคตรแท้ ตกก็ตกแป๊บเดียวดอกค่ะพอลมๆ บ่พอเย็น ไห้ วาซาบิอะนะความหมายบ่แม่นหยังดอก คิดอยาก ฝนตกใส่ข้าว ใส่ข้าวอันไทบ้าน พอแบบว่า มัน บ่แห้ง ดินบ่แห้ง อีหลี สมัยแต่ยังน้อย ฝนตก ฝนตกแบบนี้แหละค่ะ มัน มีความเป็นเด็กบ่รู้จักหยังวะ ก็เลยบอกว่าอุ้ย บ่มักเลยฝนตก เปียกอีหยังนี่ล่ะไปเฮ็ดไปอีหยังนี่ล่ะค่ะ ตากฝนเปียก แม่ก็เลยด่าแหม ฝนตก มันก็เป็นช่วงหน้าฝนแม่ว่า ถ้าบ่ตกแล้วชาวนาเขาสิเอาน้ำแต่ไสมาเฮ็ดข้าวว่าซั่น ก็เลยบ่อันนั้นอีกเลย ปูอัดแซ่บๆ สิมาสัตว์ต่อทีหลัง ฟ้าวค่ะ ฟ้าวไปแต่งตัวก่อน เพราะว่า อีก 30 นาทียันบ่ทันอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะวะ ทันอยู่ดอก นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ